สตรีไทยคือบุคคลที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการขับเคลื่อนและพัฒนาให้สังคมไทยมีคุณภาพและเจริญก้าวหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรุ่งทิพย์ ส่องพลาย ผู้ได้รับรางวัล สตรีไทยดีเด่น ประจำปี 2566 จากสภาสมาคมสตรีแห่งชาติ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ประเภทสรรหาค่ะ ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติและมีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับรางวัลพระราชทานรางวัลสตรีไทยดีเด่นในครั้งนี้ เพราะเป็นรางวัลที่แสดงให้เห็นว่าสตรีไทยสามารถพัฒนาสังคม และทำประโยชน์แก่ประเทศชาติ ได้เท่าเทียมกับบุรุษไทย ตลอดระยะเวลากว่า 10 ปี ที่ดิฉันได้ตั้งใจ อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคม และพัฒนาส่งเสริมชีวิตความเป็นอยู่แก่ชุมชนให้ดีขึ้น โดยทำงานภายใต้องค์กรสโมสรไลออนสากล ซึ่งเป็นองค์กรสโมสรการกุศลที่ช่วยเหลือผู้ต้องการโอกาสแก่สังคมและประเทศชาติซึ่งดิฉันเริ่มจากการให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชนในชุมชน โดยการสนับสนุนโครงการอาหารกลางวันให้โรงเรียนในจังหวัดต่างๆ และสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถของเด็กและเยาวชนในชุมชนให้เติบโตเป็นอนาคตที่ดีของประเทศชาติต่อไปได้ และในขณะเดียวกัน ดิฉันได้ให้ความสำคัญในเรื่องสุขภาพของคนในชุมชนควบคู่ไปด้วย โดยการสนับสนุนเครื่องมือทางการแพทย์ เครื่องอุปโภค บริโภค เพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโรคอุบัติใหม่ และภัยพิบัติทางธรรมชาติ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ทุกข์ยากให้แก่คนในชุมชนหลายจังหวัด แต่สิ่งที่ดิฉันไม่เคยมองข้ามเลยนั่นก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมในชุมชน ซึ่งดิฉันได้เป็นผู้นำอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในโครงการต่างๆที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของชุมชน เพื่อคงความอุดมสมบูรณ์และสวยงาม สามารถช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศหลายจังหวัดอีกด้วยค่ะ ทั้งหมดที่ดิฉันได้ตั้งใจทำลงไปนั้นเพียงเพื่อว่าอยากจะส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนในชุมชน ให้มีคุณภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง และสามารถเพิ่มช่องทางในการสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนหลายจังหวัดดิฉันอยากให้รางวัลสตรีไทยดีเด่น อันทรงเกียรติที่ดิฉันได้รับมอบมานี้ เป็นแรงบันดาลใจเพื่อขับเคลื่อนทำให้ทุกคนได้เห็นว่าสตรีไทยก็มีความสามารถในการพัฒนาสังคมและประเทศชาติให้ดีขึ้นได้ และตัวดิฉันเองก็ยังคงตั้งใจที่จะปฏิบัติภารกิจเพื่อสังคมต่อไปให้คนในชุมชนทั่วประเทศไทยมีความเป็นอยู่ที่ดียิ่งขึ้นไปค่ะ